ก็มีเพื่อนๆนะครับ request มาในเรื่องของการใส่ยาต่างๆให้ปลานะครับ ว่าใส่อย่างไรปริมาณอย่างไรให้ถูกต้องนะ ขอมาก็จัดไปสิครับ สวัสดีครับ จุกน้อย Channel สาระปลาสวยงาม อย่างที่ผมเรียนไปให้เพื่อนๆทราบในหลายๆคลิปนะครับ ในเรื่องของการใส่ยาต่างๆให้ปลาเนี่ย ก็ควรใส่ให้ตรงกับฉลากเนาะ ถ้าเราใส่น้อยเกินไปเนี่ย ปลาก็อาจจะไม่หายป่วยนะครับ หรือว่าถ้าเราใส่มากเกินไป ก็อาจจะเกิดอาการโอเวอร์โดสนะครับ ปลา ปลารับยาไม่ไหวแล้วก็กลับดาวเนาะ ทีเนี้ยพวกยาน้ำแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนเพื่อนๆทราบนะ เราก็ดูปริมาณตามฉลากนะครับ เขาให้ใส่กี่ซีซีต่อน้ำกี่ลิตร เราก็ใส่ไปตามนั้นนะครับ
Okay.
แล้วก็ในเรื่องของการตวงก็ใช้พวกนี้ครับ ไซลิงพวกนี้ อันไม่กี่บาทนะครับ ซื้อมาไว้นะครับ ยังไงก็ได้ใช้นะครับ แล้วทีนี้ครับเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยอาจจะงงนะครับ เช่นเนี่ยเขาบอกว่าใส่ห้าซีซีต่อน้ำห้าสิบลิตรนะครับ แล้วถ้าน้ำสิบห้าลิตรล่ะ ต้องใส่ยังไงนะครับ อันเนี้ยคือมันเป็นวิชาเลขสมัยประถมปลายนะครับ ก็คือวิชาการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นวิชาเลขวิชาหนึ่งที่เราเรียนมาแล้วได้นำมาใช้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ ทีเนี้ยในเรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ย ผมได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับ ก็อยู่ในเรื่องของการกำจัดปรสิตปลาสามนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ ตรงเนี้ยมุมนี้นะ ก็ย้อนไปดูได้นะครับ ว่าเราจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ยังไงนะครับ ในเรื่องของเช่นน้ำห้าสิบต้องเติมยาห้าแล้วถ้าน้ำสิบห้าต้องเติมเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย มันมีวิธีการคิดอยู่นะครับ วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะ ทีนี้ถ้ายามาเป็นผงมาล่ะ เราจะเติมให้มันยังไงให้มันแบบว่าตรงตามที่เขากำหนดไว้บนฉลากนะครับ อย่างตัวเนี้ยเป็นยา Enro gold นะครับ ก็คือเป็นยาปฏิชีวนะ ก็คือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆนั่นเองนะ ก็จะมีในเรื่องของติดเชื้อในช่องท้อง ท้องบวมช้ำเลือด ใต้ท้อง ใต้โคนหาง ช่องเพศ อะไรพวกนี้นะครับ เกล็ดพองตกเลือดเนี่ยรักษาได้หมดนะครับ ก็คือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย อาการติดเชื้อแบคทีเรียของปลาต่างๆนะครับ เรื่องนี้ผมก็อยากให้เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับว่าอาการป่วยของปลาที่เกิดกันบ่อยๆเนี่ยมันมีอาการอะไรบ้างเนาะ ตาม Google ตาม YouTube เนี่ยมีให้ดูเยอะแยะนะครับ หรือว่าจะรอผมทำคลิปก็แล้วแต่เนาะ ทีนี้มาลองดูอันนี้ก่อนนะครับ เขาบอกว่า หนึ่ง ช้อนชาต่อน้ำร้อยลิตร เอาละสิ หนึ่ง ช้อนชาต่อน้ำร้อยลิตร แล้วไอ้หนึ่งช้อนชานี่มันมีกี่กรัม ถ้าเราไม่รู้ว่า หนึ่ง ช้อนชานะมันมีกี่กรัมนะ ไม่ยากครับ นี่ครับ Google นะฮะ ทุกอย่างมีใน Google นะครับ พิมพ์ไปเลยนะว่า เอ่อ หนึ่ง ช้อน อ่า หนึ่งช้อนโต๊ะ <laughs> ไม่เอา ช้อนชาดิ แต่แป๊บนึงนะฮะ มองยากครับ คือผม อ้าว เดี๋ยว คือผมมองโทรศัพท์ผ่านกล้องไง มันก็เลยจะแบบ หนึ่งช้อนชา เท่ากับกี่กรัมนะครับ เอา ไหนวะ เนี่ยครับ หนึ่งช้อนชาเท่ากับห้ากรัม โดยประมาณนะ โอเค ทีนี้ก็มาดูฉลากยาตัวนี้เขาบอกว่า ห้า กรัมต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรนั่นเองนะครับ และทีเนี้ย สมมติไอ้กล่องมหัศจรรย์ผมอะ มันมีปริมาณบรรจุประมาณ สิบห้า ลิตรนะครับ แล้วเราจะต้องใส่ยาเข้าไปยังไงนะ ผมก็เทียบประหยัดตะยางเลยนะครับ หนึ่งร้อย เติมห้า นะครับ ถ้า สิบห้า สิบห้า คูณห้า หารด้วย หนึ่งร้อย ได้อะไรวะ ก็เอา สิบห้า นะครับ คูณด้วย ห้า ถูกไหม ได้เท่ากับเท่าไหร่ หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ นี่คือวิธีการเทียบประหยัดตะยางนะ เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กรัมนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับวิธีการตวงยาให้ได้จำนวนกรัมที่แน่นอนเนี่ย เราก็ต้องใช้เครื่องคิดเลข อ๋อไม่ใช่นะครับ ก็เป็นเครื่องตวงน้ำหนักนะครับ แบบดิจิตอล ซึ่งราคามันเนี่ย อันไม่กี่บาทนะครับ สามสิบสี่สิบ บาทเนี่ยผมไม่ไม่มั่นใจนะ แต่มีประโยชน์มากนะครับ ก็คือสามารถชั่งได้ตั้งแต่น้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม จนถึง ห้าร้อย กรัม ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมแปะลิงก์ร้านค้าแนะนำไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ปักหมุดก็ลองไปจิ้มกันดูได้นะครับ วิธีการก็นี่แหละครับ เปิดฝาออกมานะฮะ เปิด power on ปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นว่ามันศูนย์นะครับ ศูนย์กรัมนะ เราก็วิธีตวงก็ใช้ฝาเนี่ยนะครับ วางไปเลยนะ อ่า วางไปนะฮะ ตรงกลางนะ กึ่งกลาง ก็จะเห็นว่าฝาเนี่ยมันหนัก สามจุดหนึ่ง กรัมเลยนะครับ เราก็เอากดนี้นะครับ แชร์นะครับ เพื่อให้น้ำหนักของฝาเนี่ยมันหายไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ตวงยาใส่นะครับ ช้อนอะไรก็ได้นะ ก็ช้อนนี้แล้วกันนะ นี่น่าจะเกินนะครับ ช้อนนี้มันหนึ่งกรัมนะ แล้วก็กะกะเอาประมาณนี้นะ น่าจะได้นะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อ่ะ ใส่ลงไปนะครับ อ้าว เกินอีก ตักออกนะ เกินอีกนะ เกินอีกเหรอ นี่ครับประมาณครับ ศูนย์จุดแปด เนาะก็กำลังดีนะ นี่ครับเราก็ได้นะปริมาณยาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดแปด เนี่ยนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เท่านี้เองครับก็สามารถที่จะตวงปริมาณยาให้มันแบบว่า เป๊ะๆนะ จากนั้นก็ นำยาเนี่ยนะครับ ไปใส่นะครับใน อ่างมหัศจรรย์ สิบห้า ลิตรนะครับเพื่อที่จะแยกปลาป่วยนั่นเองนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณที่รับชมจุกน้อย Channel สาระปลาสวยงาม